ดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาดูผ้าไหมนะคะนี่ ผ้าไหมที่ดิฉันทอทีนี้ก็ ตัดออกมาจากเครือนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ก็ได้เวลาที่ เราต้องมาพับผ้าไหมไว้ค่ะ ก็เลยพาเพื่อนๆมาดูนะคะนี่ลาย นี่ค่ะ อันนี้คือ ลายโฮลที่ดิฉันประยุกต์ขึ้นมานะคะนี่ก็ เป็นผ้าไหมไหมบ้านนะคะ ไหมบ้านที่สวยออกสวยอยู่นะคะนี่ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ไหมบ้านค่ะ ดูจากไหมบ้านนี่ ผ้าจะหนามากค่ะไหมบ้าน ท่านใดที่เคยทอผ้าไหมเนาะจะรู้เลยว่าอันไหนไหมบ้านอันไหนไหมจุนนะคะนี่ ค่ะ อันนี้นี่ค่ะ ความสวยความแตกต่างแต่ละพื้นนะคะนี่ หลังจากที่ตัดออกมาแล้วก็ เอาให้ ทุกท่านได้ดูนะคะนี่ว่าแต่ละพื้นนี่ความ สวยงามก็แตกต่างนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโฮที่เราประยุกต์ใส่ไอ้ จุดๆสีแดงนะคะ นี่ก็สวยไปอีกรูปแบบหนึ่งนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นโฮสีฟ้าค่ะ ก็สลับด้วย ลวดลายที่เราคิดค้นขึ้นมานะคะ นี่ก็ จะมีไอ้ ไหมที่เป็น บ้านเราเขาจะเรียกว่า ระเนียวนะคะนี่ไหมระเนียวที่เป็นลายออก สวยค่ะเพื่อนๆนี่สวย เวลาใส่ไปนี่ก็จะ โดดเด่นนะคะไปถูกแสงแดดนี่สวยค่ะนี่ ไอ้ที่ใส่ บ้านเราเขาเรียกระเนียวนะคะนี่ นี่ค่ะ พาทุกท่านมาดูนะคะนี่ความแตกต่างแต่ละผืนของผ้าไหมค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ อันนี้ก็สวยนะคะนี่สวยนี่ค่ะ สวยมากค่ะ อันนี้ก็จะเป็น โฮลที่สลับกับไอ้ สลับกับ ไอ้ สมอนะคะนี่เรียกว่าลายสมอค่ะ ตรงนี้ก็เป็นอะไรที่สวยไปอีกรูปแบบหนึ่งค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ผ้าไหม20ผืนนะคะ รุ่นนี้ก็20ผืน เป็นผ้าไหมที่ทอ นี่ค่ะ ที่ทอเองนะคะ นี่บางทีก็สลับกับคุณยายค่ะ คุณแม่เขาก็ทอประจำนะคะนี่ ก็เป็นไหมที่ ท่านทอได้อยู่ค่ะ เพราะว่า ถึงจะอายุเยอะแต่ก็ยังแข็งแรงยังพอทอได้นะคะนี่ ไอ หลักๆก็คือคุณแม่นะคะ ทอนี่ดิฉันเองก็บางทีติดธุระเยอะก็ไม่ค่อยได้ทอเท่าไหร่ค่ะ ผ้าทุกผืนก็จะเป็นไหมบ้านค่ะ ไหมบ้านนี่ ดูแต่ละผืนนี่จะหนาเป็นพิเศษนะคะนี่ ไหมบ้านที่เราเลี้ยงเองก็จะ สวยโดดเด่นไม่แพ้ใครนะคะสำหรับผ้าไหมนี่ค่ะ แต่การ มัดหมี่บางทีดิฉันเองก็ จะใช้เวลากลางคืนมัดนะคะ บางทีก็ ไม่สวยเหมือนกับของคนอื่นเขาแต่ว่า ไอ การทำผ้าไหมเนาะก็ แล้วแต่นะคะนี่บางคนมุมมองแต่หลายมุมมองบางทีก็เขามองใน แง่ของการ ของความสวยงามแล้วก็ไอ้ ไหมบ้านนี่จะสวยโดดเด่นค่ะ ไม่เหมือนไหมจุนนะคะนี่มาดูค่ะไหมบ้านสวยๆ นี่ค่ะ วันนี้หลังจากที่ตัดออกก็จะพาทุกท่านมาดูนะคะนี่ ความสวยงามของผ้าไหมสุรินทร์ค่ะที่ ทอเองแต่บางทีไอ้การทอนี่ คุณแม่เขาก็อายุมากแล้วไอ้การทอก็ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะคะนี่ดีแล้วเพราะว่า ไอ้คนมีอายุทอเนาะนี่ค่ะ อันนี้คือขอค่ะขอที่เป็นเอกลักษณ์ของผ้าสุรินทร์นะคะจะเป็นโฮลกับขอที่ ท่านที่เคย ใส่ผ้าไหมเนาะที่เป็นไหมสุรินทร์นี่ก็จะ รู้เลยนะคะมันเป็นเอกลักษณ์ของสุรินทร์เลย โฮล นี่ค่ะโฮลผสมขอค่ะอันนี้โฮลสีฟ้ากับขอสีแดงนะคะนี่ก็สวยไปอีกรูปแบบหนึ่งค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูผ้าไหมนะคะหลังจากที่ลงคลิป เกี่ยวกับวัวกับควายวันนี้ก็พามาดูผ้านะคะนี่ รุ่นนี้20กว่าผืนค่ะรุ่นนี้ที่ตัดออกมาแล้ว20กว่าผืน ก็คงจะมี การทอรุ่นต่อไปนะคะนี่เพราะว่าเราเคยคนทอผ้าไหมนี่ เลี้ยงไหมทอผ้าไหมค่ะเพื่อนๆก็เป็นอะไรที่ คือทิ้งไม่ได้นะคะในการเลี้ยงไหมแล้วก็ต้องเอาไหมที่เราเลี้ยงเนี่ยมาทอนะคะนี่ ค่ะ ไหมบ้าน ไหมบ้านสวยๆค่ะเพื่อนๆก็ยังมีอีกเยอะค่ะที่ยังไม่ได้เอามันให้ทุกท่านได้ดูนะคะนี่ คลิปต่อไปดิฉันจะเอามาให้ดูก็จะเป็นผ้าขม้าบ้าง ผ้าขม้าก็มีนะคะนี่ผ้าสรงก็มีนะคะนี่ ก็ แต่ละผืนนี่ ความหนาความนุ่ม ไม่ได้แพ้ไอ้ไหมตลาดเลยนะคะนี่สวยมากค่ะถ้าเป็นไหมบ้านนี่ ในจังหวัดสุรินทร์นี่จะแพงกว่าไหมจุนเนาะ เขาจะรู้เลยคนที่ใส่ผ้าไหมประจำจะรู้เลยว่าอันไหนไหมบ้านอันไหนไหมจุนนะคะนี่ ก็คือจะทนทานแล้วก็สวยค่ะเวลาซักเราซักก็จะดูโดดเด่นสวยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะคลิปต่อไปดิฉันจะลง อะไรดีๆให้ทุกท่านได้ดูอีกนะคะสวัสดีค่ะ